สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบูรการนะครับเกี่ยวกับมุมมองบูรการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ คนเรามีความทุกข์เนี่ยนะมันมีเหตุของมันอยู่นะซึ่งหลายคนก็คิดว่าเหตุของมันเนี่ย เกี่ยวข้องกับเรื่องของปฏิกิริยาในสมองพูดง่ายๆคือเวลามันมีอะไรมากระทบทางตาหูของเราเนี่ยเป็น ข่าวสารเหตุการณ์สถานการณ์ที่เข้ามากระทบตาหูเราเนี่ยมันก็ส่งสัญญาณนะครับผ่านระบบประสาทเส้นประสาทต่างๆนะเข้าไปที่สมองนะก็มีการประมวลผลเกิดปฏิกิริยาขึ้นในสมองเขาเรียกว่าเกิดอารมณ์ความรู้สึกขึ้น เพราะฉะนั้นความทุกข์นะของคน ส่วนใหญ่เนี่ยนะในทางนักวิทยาศาสตร์นะครับนะมีความเชื่อเรื่องของสมองเป็นศูนย์กลางบังคับบัญชาทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยก็จะมองว่า มันคือตัวที่ทำให้ คนเราเกิดทุกข์ขึ้นก็คือปฏิกิริยาในสมองนั่นเองนะจะ จริงเท็จประการใดนะครับก็ให้วิทยาศาสตร์พิสูจน์ไปเรื่อยๆนะในกระบวนการเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์ซึ่งจะต้องพิสูจน์ด้วยการ มีการตั้งสมมติฐานเก็บรวบรวมข้อมูลแล้วก็ทดลองนะเรื่อยๆนะครับแต่ทุกวันนี้นะมองว่าข้อมูลที่มีอยู่เนี่ยนะยังไม่สามารถพิสูจน์เรื่องของจิตได้ แต่วันนี้จะมาชวนคุยกันว่าไอ้ความทุกข์เนี่ยจริงๆแล้วมันมีเชื้อที่ทำให้มันทุกข์นะซึ่งเรียกว่ากิเลส นะในคำสอนพุทธศาสนาเรียกว่าสมุทัยคือเหตุ ที่ทำให้เกิดความทุกข์ขึ้นในจิตวิญญาณ นะความทุกข์ของจิตวิญญาณนี่เป็นเรื่องโหดร้ายนะ นะความทุกข์ทรมานนะกินไม่ได้นอนไม่หลับนะปวดหัวกุมขมับ นะครับเป็นเรื่องทุกข์ทรมานนะที่คนส่วนใหญ่ในโลกเป็นกัน แต่คนส่วนใหญ่อาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องโชคดีโชคร้ายนะเจอเรื่องดีเรื่องร้ายเลยทำให้ มีความทุกข์ความโศกแต่ก็เปลี่ยนเป็นความสุขนานๆไปก็หายนะครับแต่หลายคนก็เชื่อว่ามันเป็นผลมาจาก ปฏิกิริยาในสมอง นะถ้ามันเกิดอะไรกระทบขึ้นมาแล้วปฏิกิริยาสมองเนี่ยนะมันก็เกิดขึ้นเป็นความทุกข์ความร้อนเป็นความเศร้าความโศกจนหลายคนนะครับถ้าเจอเรื่องบ่อยๆยาวนานเนี่ย อาจจะป่วยเลยนะ นะป่วยเป็นโรคซึมเศร้านะแต่ว่าในมุมมองของเรื่องของจิตเนี่ย มันเกิดจากเหตุคือกิเลสตัณหามันเป็นเชื้อโรคที่สร้างความทุกข์ทรมานต่อจิตวิญญาณสัตว์โลก นะเดี๋ยวผมจะมาคุยนะให้เห็นประเด็นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นทางวิทยาศาสตร์สมองเนี่ยเขาเชื่อว่ามันปฏิกิริยาในสมอง นะปฏิกิริยาสมองนี้นำให้เกิดความทุกข์นะ นะส่วนใครจะพิสูจน์เรื่องจิตได้ไม่ได้เนี่ยนะครับก็ต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองนะก็ใช้จิตดูจิต นะเพราะว่าทางวิทยาศาสตร์มันไม่มีเครื่องมือวัดจิตนะก็ต้องใช้จิตดูจิต แต่สำหรับความเชื่อในเรื่องของสมองก็มีส่วนถูกอยู่ซึ่งผมได้ทำคลิปอธิบายให้ฟังแล้วว่า จิตเนี่ยนะครับเป็นผู้สั่งการ นะแต่ว่าสมองเนี่ยมันคือระบบรับคำสั่งการว่าถ้าเกิดสมองเสียหายก็มีผลนะต่อลักษณะของการประมวลการรับข้อมูลข่าวสารความนึกคิดความทรงจำ ได้เช่นกันนะครับ ยิ่งถ้าเกิดว่ามีกิเลสตัณหาด้วยแล้วก็สมองเสียหายด้วยโอ้โหยิ่งเราเราจะเห็นคนที่เราวิกลจริตหรือเราเห็นคนคลั่ง อาการมีอาการทางจิตประสาทคลุ้มคลั่งเป็นไปได้นะครับ เพราะว่ามันส่งผลถึงการเนื่องจากว่าจิตเป็นผู้สั่งการ ผ่านสมองซึ่งเป็นระบบรับคำสั่งการ นะถ้าความทุกข์ที่เกิดในจิตเกิดขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะหลั่งสารพิษ ส่งผลร้ายเช่นกินไม่ได้นอนไม่หลับทำลายสมองนะ มันเมื่อสมองถูกทำลายเนื่องจากว่าสภาวะของการพักผ่อนไม่เพียงพอคิดมาก นะหน้าดำคล้ำเครียดนะป่วยเป็นซึมเศร้าได้นะฮะมันซึมเศร้า เกิดผลจากการเสียสมดุลของสารเคมีปยาในสมองเป็นไปได้ทำให้ระบบสั่งการต่างๆนะการควบคุมต่างๆทางด้านอารมณ์ความนึกคิดเนี่ยผิดเพี้ยนไปหมดเลย เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นอย่าปล่อยให้จิตตกจิตเศร้าหมอง จิตเป็นทุกข์ทรมานนานๆฮะ มันมีผลในการทำให้การพักผ่อนนอนหลับไม่ดี การซ่อมแซมสมองไม่ดีนะมันทำให้สมองเสียหายได้ นี่แหละครับคือสิ่งที่มองเห็นสอดคล้องกับวิทยาศาสตร์ว่าสมองนะเป็นระบบที่รับคำสั่งการถ้ามันเสียหาย แล้วโดยเฉพาะคนที่ยังมีกิเลสตัณหาเนี่ยยิ่งหนักเลยนะครับเราจะเห็นการคลุ้มคลั่งอาละวาด หรือทำอะไรที่มันผิดผิดเพี้ยนเพี้ยนอันตรายต่อตัวเองและอันตรายต่อสังคม นะครับเพราะฉะนั้นอย่าปล่อยให้จิตตัวเองตก จิตตัวเองที่ทุกข์ทรมานเนี่ย ตกจนกระทั่งเกิดสภาวะที่เรียกว่าซึมเศร้า สมองเสียหาย เพราะฉะนั้นเกิดเราพบเจอความทุกข์เนี่ยเราต้องจัดการกับมันให้ถูกก่อน ก่อนที่สมองเราจะเสียหาย วิธีการนั้นก็คือการต้องฝึกเจริญสติภาวนา ให้รู้เท่าทันพูดง่ายคือเราต้องมีวัคซีนนะนะป้องกันไอ้เชื้อโรคทางจิตวิญญาณเนี่ยคือกิเลส กิเลสมันคือเชื้อโรคที่สร้างความทุกข์ทรมานต่อจิตวิญญาณสัตว์โลก ที่ทารุณที่สุด คิดดูนะฮะ สมมุติเราร่างกายปกติดีกินอาหารครบสามมื้อนะนอนหลับพักผ่อนดีแต่พอมีอะไรกระทบเข้ามาทางตาทางหูมีเรื่องราวเข้ามามันเกิดความทุกข์ขึ้นมาแล้วมันก็ส่งผลให้เราเกิดความเครียดความวิตกกังวล จิตตกซึมเศร้าได้ และสุดท้ายก็นำไปสู่การพักผ่อนนอนหลับที่ไม่ดี สมองทำงานหนักเกินไปพังเสียหาย นี่แหละครับ ถ้าคนไม่เข้าใจเรื่องของการฝึกฝนพัฒนาจิต การทำสมถะ ภาวนาคือการทำสมาธิให้จิตสงบตั้งมั่น การเจริญวิปัสสนาภาวนาให้จิตเห็น ว่าสิ่งทั้งหลายทั้งภายนอกภายในร่างกายจิตใจ ไม่เที่ยง เปลี่ยนแปลงแปรปรวนไปไม่มีตัวตนที่แท้จริงเพื่อให้จิตมันปล่อยวาง เมื่อจิตปล่อยวางได้ความทุกข์ ก็เกิดได้ยากนะฮะเพราะอะไรครับเพราะว่าการปล่อยวางต้องใช้ปัญญา เพราะฉะนั้นปัญญาจึงเป็นเขาเรียกว่าวัคซีนนะครับสติปัญญาเป็นวัคซีนสมาธินี่เป็นเสมือนกับเอ่อเหมือนยาบรรเทาปวดนะเวลาเกิดความทุกข์ขึ้นมานะครับการสวดมนต์ไหว้พระก็เหมือนกับ เอ่อยาทานะลดอาการนะครับเอ่อปวด แต่ว่าสมาธิเป็นเสมือนเนี่ยไอตัวยาแก้ปวดนะพาราเซตามอลส่วนปัญญานี่เป็นเสมือนวัคซีนหรือยาฆ่าเชื้อก็ได้นะฮะ ในกรณีที่ยังไม่เกิดความทุกข์ทรมานของจิตวิญญาณเนี่ยก็คล้ายวัคซีนนะฮะสติปัญญาแต่ถ้าเกิดความทุกข์ทรมานแล้วเนี่ย นะก็จะมี ยาทานะก็คือสวดมนต์ไหว้พระ นะครับแล้วก็มี ยากินแก้ปวดนะระงับอาการนะปวดหัวนะก็คือสมาธิ แล้วก็มีปัญญานะเป็นยาฆ่าเชื้อนะครับก็คือพินิจพิจารณาแยกแยะเหตุปัจจัยเป็นเห็น สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาไม่มีตัวตนมันบังคับบัญชาไม่ได้ปล่อยวาง มันเกิดจากเหตุมันเป็นไปตามเหตุแก้ไขที่เหตุ จิตมันก็ปล่อยวาง มันปล่อยวางได้ความทุกข์ที่เกิดจากเชื้อโรคเพราะเชื้อโรคถูกกำจัด ก็คือมันมีเหตุเรากำจัดที่เหตุนะเพราะฉะนั้นความทุกข์ความเศร้าหมองมันก็จะคลาย แต่เกิดคนไม่ทำ นะเพราะว่าทำไม่เป็นเจริญสมถะภาวนาเจริญวิปัสสนาภาวนาไม่เป็น ทำไม่เป็นเนี่ยเชื้อโรคมันก็ไม่ตาย เชื้อโรคคือกิเลสตัณหาไม่ตาย มันก็ทำร้ายจิตวิญญาณ นะทำให้เราป่วยทางจิตวิญญาณนั่นเองเกิดเป็นความทุกข์ทรมาน นะเพราะฉะนั้นกิเลสเชื้อโรคเนี่ยสร้างความทุกข์ทรมานต่อจิตวิญญาณสัตว์โลก อย่างทารุณนะครับก็นึกถึงคนป่วยนั่นแหละป่วยทางร่างกายไม่ได้รับยามาทุกข์ทรมาน หายใจไม่ออกความดันเปลี่ยนแปลงนะตัวร้อนปวดหัว คล้ายๆกันโรคทางจิตวิญญาณก็เหมือนกัน ถ้าเรารักษาไม่ถูก รักษาฆ่าเชื้อโรคไม่ถูกคือกิเลสตัณหา ความทุกข์มันก็ไม่ดับ ถ้าเป็นบ่อยๆทำให้เรากินไม่ได้นอนไม่หลับก็ไปทำลายเนื้อสมอง นะก็ไปทำลายระบบสั่งการก็ทำให้เราผิดปกติไป นี่แหละครับคือสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ และเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับต่อ เหล่ามนุษย์ และเทวดาทั้งหลาย ถึงบอกให้ช่วยกัน นะทำนุบำรุงพุทธศาสนา นะช่วยกันเผยแผ่แก่นคำสอนพุทธศาสนาเรื่องอริยสัจสี่ นะครับ เรื่องของทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคให้คงเอาไว้นะเพื่อเป็นประโยชน์แก่เหล่ามนุษย์และเทวดาทั้งหลาย นะครับ เพราะฉะนั้นเข้าใจนะครับสิ่งที่ทำให้สัตว์โลกทั้งหลายเนี่ยทุกข์ทรมานเหลือเกิน ก็คือเชื้อโรคแห่งกิเลสนั่นเองนะ นะที่ทำให้จิตวิญญาณมนุษย์เนี่ยนะทุกข์ทรมานจริงๆ ก็ใครจะรักษาอย่างไร ก็ต้องไปหายากันนะครับ เพราะฉะนั้นท่านที่สนใจนะครับต้องการมีสุขภาพดีมีจิตแจ่มใสนะครับเพิ่มพูนพละกำลังการทำการงานในทุกเพศทุกวัยในทุกวันนะครับสำหรับท่านและครอบครัวอาหารดูแลสุขภาพนะครับพวกอาหารออร์แกนิกอินทรีย์ปลอดสารพิษก็มีอัปเดตทุกสัปดาห์นะครับสอบถามได้ที่เบอร์โทรหรือ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า นะครับ ศูนย์ เจ็ด หก หก นะครับคุณหนึ่งเพื่อนอาจารย์เสกนะครับก็อย่าลืมแฮชแท็กอาจารย์เสกด้วยนะครับก็เป็นการสนับสนุนช่องอาจารย์เสกด้วยก็สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ใน ดับเบิลยู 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 ดอท คิงดอมออร์แกนิกเน็ตเวิร์ก ดอท คอม นะครับ และต้องขอขอบคุณนะครับทุกการสนับสนุนจากทุกท่านมาณที่นี้ด้วยก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีจิตใจนะที่เบิกบานแจ่มใสปราศจากโรค ทั้งทางร่างกายและจิตใจนะครับ จึงเล่าสู่กันฟังนะครับให้ท่านได้ประโยชน์กันแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ